ยูงทอง ยูงทอง ยูงทองพิทยา
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการยูงทอง Action Channel ครับ วันนี้ทางโรงเรียนยูงทองพิทยาคมก็ได้จัดกิจกรรมวันพ่อในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ส่วนสาระและกิจกรรมของเราในวันนี้จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ
เรื่องมีจันยาเลิศล้ำนำประสานมหาเจดีย์รัตนบุรพาจารย์บนภูพานต่างงานตาคู่นายุง น้ำรางลินไหลเลี้ยวป่าเขียวสวยป่ายางด้วยกล้วยพ้นดอกน้ำตกสูงล้านปูเครื่องเปลืองวิชาแดนนายุงชื่อเฟืองฟุ้งยูงทองพิทยาคม เขียวมูลไม้ในป่านานาพันธุ์ เรื่องมีจันยาเลิศล้ำนำประสานมหาเจดีย์รัตนบุรพาจารย์บนภูพานต่างงานตาคู่นายุง น้ำลางลินไหลเลี้ยวป่าเขียวสวยป่ายางด้วยกล้วยพ้นดอกน้ำตกสูงล้านปูเครื่องเปลืองวิชาแดนนายุงชื่อเฟืองฟุ้งยูงทองพิทยาคม เขียวมูลไม้ในป่านานาพันธุ์ เรื่องมีจันยาเลิศล้ำนำประสานมหาเจดีย์รัตนบุรพาจารย์บนภูพานต่างงานตาคู่นายุง น้ำรางลินไหลเลี้ยวป่าเขียวสวยป่ายางด้วยกล้วยพ้นดอกน้ำตกสูงล้านปูเครื่องเปลืองวิชาแดนนายุงชื่ เฟื่องฟุ้งยูงทองพิทยาคม
ของเราในวันนี้ที่คณะครูและนักเรียนได้มาแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ครับ ในฐานะที่ผมเป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยคนหนึ่ง ผมก็ขอถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ท่านมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน อยู่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกคนตลอดไป ครับสำหรับรายการยูงทอง Action Channel วันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
นาบุรพาจารย์บนภูพานต่างงานตาคู่นายุง น้ำลางลินไหลเลี้ยวป่าเขียวสวย ป่ายางด้วยกล้วยผลดกน้ำตกสูง ล้านปูเครื่องเปลืองวิชาแดนนายุง ชื่อเฟืองฟุ้ง